สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เดี๋ยวสิพามาแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกับเห็ดฟางพี่น้อง คิดอยาก บ่ต้องเว้าหลาย อย่าหาออกมา มา มา เดี๋ยวพามาเฮ็ด มา ตามมา หน่อไม้ต้มไว้แล้วล่ะ หน่อไม้อีแม่เพิ่นต้มไว้ให้เรียบร้อยแล้วล่ะ มีผักขา มีผักอีตู่ มีเห็ดฟาง ข่า มีตะไคร้ มีหอมแดง มีข้าวเหนียวแช่น้ำไว้เฮ็ดข้าวเบือพี่น้อง ใส่น้ำย่านางลงไป เตรียมต้มละจ้า เตรียมแกงละจ้า น้ำย่านางซื้อมาแต่ตลาดดอกพี่น้อง คร้านตำ ปลากระตักข้าวเบือม้วนที่ตำไว้นะครับพี่น้อง ใส่ ตำพอหยาบๆ นี่พี่น้อง พริก ต้นพริก หัวหอม ตะไคร้ นำลงไป ใส่เบื้องต้นก่อนหนึ่งทรพี โอเค บาดก็จะเอาหน่อไม้ลงได้พี่น้อง น้ำกำลังฟด แล้วเราเอาหน่อไม้ลงไป น้ำฟดแล้วก็ใส่หมูลงไปพี่น้อง ใส่หมูแล้วก็ใส่เห็ดลงไป เห็ดฟางพี่น้อง เห็ดฟาง แกงแบบบ้านๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผักใส่ทีหลัง เดี๋ยวผักอีตู่กับผักขาใส่ทีหลัง เดือดแล้ว เดี๋ยวปรุงรสเลยจ้า ปรุงรสก็บ่มีหยังหลายหรอก ปลาร้าก็ใส่ไปแล้ว ใส่ผงนัวกันครับ ปลาหน่อยหนึ่ง เอานัวไผนัวมันเด้อ บางคนก็นัวเลิก ซีมมันกันพี่น้อง ผมลองซิมมันก่อน ถ้านัวได้แล้วก็เอาผักลงก็จบเลย น้ำปลาจักหน่อย โอเค พอดีแล้ว เอาผักขาลง กรุงเทพฯเพิ่นเอิ้นชะอมแหละครับ แต่ว่าบ้านผมเอิ้นผักขา ผักขาลง ผักอีตู่ลงบัดนี้ หรือใบแมงลัก ภาคกลางเพิ่นว่านะครับ แต่ผมเลยว่าบ้านผมเอิ้นผักอีตู่ โอ้ย หอมห่วยๆ พี่น้องเอ้ย สิเอิ้นแกงเป๋อเลย แกงหน่อไม้พี่น้องเนี่ย โอ้ พุ้นน่ะ น้ำข้นปานหยัง พุ้นน่ะพี่น้อง ไป แกงหน่อไม้ แกงเป๋อ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ไป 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 มา มากินข้าวบัดนี้มา ได้เวลาแล้ว แกงหน่อไม้ ใส่หมูสามชั้น ใส่เห็ดฟางพี่น้อง จักสิแกงหน่อไม้ จักแกงเป๋อดอก ผมก็บ่จัก จักสิเอิ้นชื่อจั่งใด จั่งใดก็อย่ามันเถาะ ว่าแต่มันแซ่บเนาะ เฮ็ดเองกินเองนี่แหละ
มันอะไรอ่ะ มันเป็นอะไร มันฉุนอะไรกันนักกันหนาเหรอ จะพรีเซนต์แล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเนาะ หยุดถามก่อน เอาใหม่ตั้งสติเริ่ม